ฮะกินหนักนะอย่างก่อน คอลลาเจน
กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องตางฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ตางต่างประเทศนะเจ้า วันนี้แม่นิดจะปามากิ๋นนี่เจ้า วันนี้กิ๋นไส้ตัน ตำไส้ตัน กรุบๆ เนาะ กึ๊ดอยากกิ๋น วันนี้มากิ๋นครัวไฟบ้านเฮานะเจ้า มาเจ้า ตำไส้ตัน ผักกับก็มีนี่ มีผักอะหยังก่อ ผักอะไรนะ อ๋อ ผักคาวตอง เอ้ย ลืมจื้อ ผักคาวตอง แล้วก็ผัก
ผักชมพู เมืองเขาฮ้องผัก
ใบอีเลิศ อะหยังก่อ ใบอีเลิศของอีสานอะ แล้วก็ผักแคบ้านเฮาเนาะ มาเจ้า ผักคาวตอง วันนี้บ่มีกู้กิ๋น หากู้กิ๋น บ่มีใผกิ๋นตวยนะเจ้า ฮ้องหยังก่อ ผักแค อีสานฮ้องอีเลิศเหรอ หรืออะหยังวะ จ๋ำบ่ได้แล้วผักนี่ แบ็คกราวด์ตังหลังเป๋นห้องครัวตี้บ้านเจ้า มะเขือส้ม วันก่อนกิ๋นอึ่งต้มเนาะ มาบ้านแล้วกึ๊ดอยากกิ๋น ยังหาบ่ปะเตื้อเลย ตังเหนือหายากเนาะอึ่ง อึ่งไข่ต้ม
นี่เราล้างออกถึง เอาแล้ว
ส้ม
ส้ม นะเขาบอกส้ม
ก็มีโทรศัพท์ส้ม
น้ำบะหันนัวมาก ผักคาวตองตังบ้านเขาไว้กิ๋นกับลาบกับก้อยเนาะ กิ๋นกับลาบหมูสุกก็ลำ
ไปส่งน้องผมมา อันนี้หวานแล้วก็เปรี้ยว
กิ๋นหมดนี่ถ้าจะเจ็บกรามเนาะ เคี้ยว กึ่งกิโล ไส้ตัน มาบ้านมาป้ามาละขี้นก
กินจนเซ็งเลย
คลิปต่อไปจะปามากินเนี่ย บักแงว ตั้งเหนือห้องลิ้นจีปลาคลิปต่อไปนะเจ้ามากินด้วยกัน
เย็ดปากแหก
กินแล้วทั้งคู่
บ่ไปละ เดี๋ยวไปกินตอนออกจอ คลิปนี้ใครฮักใครชอบจะได้ไหมเนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อตัวนะเจ้าป้ากันไปคลิปหน้าเดี๋ยวป้ามากินลิ้นจีปลาหรือว่าบะแงว บันเฮานะเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณจากนักเจ้าสวัสดีเจ้า